กรอบ มาจ้า ไม่เห็นพ่อค้าเนี่ยพ่อค้า <laughs> กินข้าวกันนี้ค่ะ แจ่วบองค่ะ แจ่วบองหรือว่าปลาร้าสับค่ะ แล้วก็ต้มเล้งค่ะ แจ่วบอง ซี่ปนี้ไม่ต้องถามนะ ว่าแซ่บไหม แซ่บแน่นอน <laughs> กินข้าวกันจ้า ข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวเหนียว ผักมีหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรนี่ คะน้า
ร่อย
คะน้าฮ่องเต้เหรอ
คะน้าเมืองจีน
คะน้าเมืองจีน <laughs> แจ่วบองอร่อยไหม
อร่อย แจ่วบองอร่อย
แจ่วบอง แจ่วบอง
อืม
พอเอาดูที่เขาปิดไฟห้องน้ำเนี่ย เขาว่าเสียงพัดลมมันดัง
อร่อย
ได้ไหม ได้
โอ้ แจ่วบองอร่อย
แจ่วบองหรือปลาร้าสับ หน่อไม้ฝรั่งต้ม ถ้าไม่เปรี้ยวอีกนะค่อย น้องต้าข้าวเหนียวปะ
ไม่เอา
เปรี้ยวปะพ่อ ไม่เปรี้ยวอะ
เปรี้ยว
เหรอ หมอไม่ได้ค้นนะดิ น้ำพริกน้อยนะ
น้ำพริกน้อยจริง
น้ำพริกน้อยนะ
พูดเลยกันหมด
กรอบ
หรือว่าอยากเดี๋ยวเข้า
ต้มเล้ง ชื่นใจ โอ้ย ได้แดง เป็นแดง กระดูกหมูเปื่อยๆ เลยค่ะ พอขาไปเอาข้าวอ่ะ อร่อยมากเลย แจ่วบอง
จานเป็นไงครับ
จานมายัง มันหมายกลางวันอ่ะ น้อยไม่ต้องแรงลูก
ไม่
เปื่อยดีนะ น้องฟ้าเป็นคนดีอ่ะ ต้นคะน้า อร่อยนะ กรอบดีนะ กินข้าวสวยแล้วว่ะพอ กินข้าวสวยแล้วว่ะ จอหน้าหน้าตาค่ะได้แล้ว ได้เลย เปิดดีนะพอนะ
คุยเลยกับถู
ไข่เค็ม ไข่ขันเหนียว พอหน่อไม้ฝรั่งอร่อยพอกินด้วย หน่อไม้ฝรั่งอร่อย อร่อยไหม มันจะบองเลยปะ
ฮะ
จะบองเลยปะ ข้าวเหนียวปะคะเนี่ย
ไม่เอา
ทำเองเลยว่าซื้อนะ หวาน เป็นดูหวาน หวานไหม มันหนาม กินแจ่วบองเผ็ดๆนะ นึกเหมือนซดน้ำไปนี่ ร้อนๆนะ <laughs> สุดยอดเลย